สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรามาที่ร้านลุงทองใสนะครับ เป็นร้านรับทำกระจกอลูมิเนียม เดี๋ยวเรามารีวิวกันหน่อย นี่ครับ รับติด ตั้งกระจกอลูมิเนียมกั้นห้องผนังเบา ฝ้าฉาบเรียบทีบาร์มุ้งลวด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด ครับ ลุงทองใสครับ วันนี้เราก็มีงาน ทำกั้นห้องครับ นี่ครับ ขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดห้า กั้นห้อง นี่ครับ อุปกรณ์ นี่คือโต๊ะทำงานลุงทองใสครับ ใหญ่กว่าโต๊ะ เอ็ม ดี ผมอีกครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ อันนี้เริ่มทำเสร็จแล้วครับ หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำอีก สามชิ้น นี่ครับ ใครอยาก ติดทำอลูมิเนียมกระจกครับ ติดต่อลุงทองใสนะครับ อยู่ เส้นหลังวัดเกาะไอชานะครับ นี่ครับ นี่อุปกรณ์ หลังจากที่เมื่อคืนวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อนมา เช้ามาก็เลยต้องมาทำงานรับจ็อบ นี่ครับอืมนี่ เครื่องมือผมคือตัวนี้ ส่วนที่เหลือโน่นคนโน้นทำครับ นั่งกินข้าวอยู่ครับ นี่ครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมาทางผมก็ได้ครับ ตอนนี้ก็มาเป็นลูกมือของลุงทองใสอยู่นะครับ นี่รถประจำตำแหน่งผมครับเนี่ย คันนี้ครับ สอง ศูนย์สองห้าครับ รถประจำตำแหน่งครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ เส้นหลังวัดเกาะไอชาครับ นี่ ครับ อันนี้มาจากโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับ ส่วนทางนี้จะไปวัดเกาะไอชาครับ เส้นนั้นหลังวัดนะครับ ท่านใดสนใจครับ นี่ครับ ลุงทองใสครับ ติดต่อมาได้นะครับ ไม่ไหวแล้ววันนี้ วิเคราะห์หุ้นทั้งคืนเลย อืม นี่ครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะไปติดตั้งกันนะครับ ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากร้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ